เก้าสัญญาณภูมิคุ้มกันโรคของเราต่ำต้องระวังและรีบดูแลตัวเองโอ้ยหลายคนบอกพี่ปลาตอนนี้ไม่อยากออกนอกบ้านเลยมันเป็นอะไรที่โอกาสที่เราจะรับเชื้อเพิ่มเข้ามามากมาย แล้วเราระวังมากเลยว่าภูมิคุ้มกันของเราอาจจะต่ำเก้าสัญญาณที่เราต้องรู้และรีบเช็คและต้องระมัดระวัง ถ้าหลังจากฟังคลิปเอ่อคลิปนี้จบเราจะได้รับคำตอบนั้นแต่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาแล้วเรามาฟังกันเลยว่าเก้าสัญญาณนั้นมีอะไรบ้างและที่สำคัญเราต้องทำอย่างไรเมื่อเกิดอาการเหล่านั้นแน่นอนเลยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าสำหรับคนที่มีอาการป่วยบ่อยไม่ค่อยแข็งแรงโอ้เราต้องเช็คดูให้ดีเลยว่าเรามีสัญญาณที่บอกว่าภูมิคุ้มกันร่างกายของเราต่ำไหมเพราะเป็นกลุ่มที่เราต้องรีบดูแลตัวเอง ในยุคนี้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นกลไกธรรมชาติที่ช่วยป้องกันและต่อต้านเชื้อโรคไม่ให้ทำลายสุขภาพของเราแต่เรามีโอกาสที่ภูมิคุ้มกันของเราจะต่ำเอ้าตอนนี้เรามาดูเลยเช็คสัญญาณหรืออาการว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราต่ำมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยแน่นอนข้อที่หนึ่งเรามักจะมีร่างกายที่อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย สอง อุ้ยเป็นหวัดบ่อยบางคนเป็นหวัดทั้งปีเลยเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นข้อที่สามแพ้อากาศบ่อยวิ่งอากาศเปลี่ยนแปลงนิดเดียวก็ไอคัดจมูกหายใจไม่สะดวกถ้าใครมีอาการเหล่านี้ต้องระมัดระวังว่าเราอยู่ในกลุ่มที่ ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำหรือไม่ต้องระวังระวังระวังเลยข้อที่สี่ท้องเสียบ่อยหรือท้องเสียเรื้อรังเพราะติดเชื้อง่ายข้อที่ห้าอุ้ยมีอาการทางผิวหนังบางคนก็เป็นผื่นคันบ่อยมากเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็แพ้บางคนก็เป็นกลากเกลื้อนหรือเป็นโรคทางผิวหนังซึ่งบางครั้งหาสาเหตุไม่ได้นี่คือสัญญาณของภูมิต้านทานต่ำ ที่เราต้องรู้ข้อที่หกเบื่ออาหารอุ้ยไม่อยากทานอะไรเลยข้อเจ็ดเมื่อเป็นแผลก็จะหายช้าข้อแปดแน่นอนเลยไม่สบายง่ายกว่าปกติตากแดดก็ป่วยโดนละอองฝนก็ป่วยเก้ารู้สึกอยากแต่จะนอนมันเพลียมันง่วงนอนตลอดเลยแต่ถ้าจะให้แน่ใจก็ต้องไปตรวจกับแพทย์ว่าระดับภูมิคุ้มกันของเราอยู่ปกติหรือไม่ แพทย์จะมีวิธีการเช็คระบบภูมิคุ้มกันของเราอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นใครที่ไม่แน่ใจต้องไปตรวจไม่งั้นเราก็จะอุ้ยเราเป็นไหมเป็นไหมไปตรวจเพื่อสุขภาพของเรากันแน่นอนเลยภูมิคุ้มกันต่ำคืออะไรพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าความผิดปกติของภูมิคุ้มกันเนี่ยเกิดได้หลากหลายสาเหตุสาเหตุแรกก็คือกรรมพันธุ์และกรรมพันธุ์เกี่ยวข้องอย่างไรแน่นอนเลยระบบภูมิคุ้มกันแรกเริ่มของเราได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ซึ่งหากพ่อแม่ป่วยง่ายหรือมีโรคประจำตัวบางอย่างที่ถ่ายทอดมาสู่ลูกเช่นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องก็อาจทำให้ลูกมีร่างกายอ่อนแอ ระบบภูมิต้านทานไม่แข็งแรงจำเป็นต้องดูแลร่างกายให้ดี สอง พักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนไม่หลับหรือนอนน้อยหรือนอนอย่างไม่มีคุณภาพ จนทำให้ร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ จะทำให้ระบบการทำงานของร่างกายแย่ลง โดยเฉพาะการฟื้นฟู และซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ และการหลั่งฮอร์โมนที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต หรือการทำงานของร่างกาย สาม เครียด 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 โดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันความเครียดส่งผลให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราต่ำลงแน่นอน เครียด ความเครียดเป็นตัวบั่นทอนสุขภาพอันดับต้นๆเลยทีเดียว เพราะเมื่อเราเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา และอาจส่งผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันทำให้ด้อยประสิทธิภาพลง ดังนั้นต้องหาวิธีผ่อนคลาย สี่ ขาดสารอาหาร พฤติกรรมการรับประทานอาหารไม่มีประโยชน์ เช่นไม่ค่อยกินผักผลไม้ อาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารและวิตามินที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เสี่ยงมีภูมิคุ้มกันต่ำ ห้า ติดหวานมากเกินไป การกินน้ำหวานหรือของหวานต่างๆ หรืออาหารประเภทแป้ง พี่ปลาบอกเลยว่าเกินปริมาณที่ร่างกายได้รับ จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอลง โดยเฉพาะหากเรามีระดับน้ำตาลในเลือดสูง หูย ภาวะต่างๆเหล่านี้สำคัญมากๆเลย จะทำให้เราเนี่ยภูมิคุ้มกันต่ำได้ เพราะส่งเสริมให้ไวรัสเติบโตได้ดี เสี่ยงต่อการติดเชื้อ และที่สำคัญเมื่อเราติดเชื้อก็จะหายได้ยาก หก โอ้โห คนปัจจุบันเป็นกันมากคือขาดการออกกำลังกาย ขาดการออกกำลังกายมีผลหรือแน่นอน การออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติได้ และช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นหากไม่ออกกำลังกายเลย ก็เสี่ยงที่ภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอป่วยได้ง่าย เจ็ด อ้วน ในคนที่มีภาวะอ้วนมีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า การทำงานของปอดจะลดลงและภูมิคุ้มกัน ทีเซลล์หรือเซลล์ภูมิต้านทานซึ่งมีหน้าที่ค้นหาและกำจัดเชื้อโรคแปลกปลอมที่ผ่านเข้าสู่ร่างกาย จะทำงานได้น้อยกว่าปกติ เสี่ยงต่อภาวะเจ็บป่วยที่เพิ่มขึ้น หรือเสี่ยงมีอาการรุนแรงมากขึ้นหากเราไม่สบาย และที่สำคัญ ข้อที่แปดคือการสูบบุหรี่ โอ้โห การสูบบุหรี่พี่ป้าใช่ สารพิษในบุหรี่ สามารถทำลายเซลล์ปอด และยังมีฤทธิ์ลดสารอาหารที่สำคัญต่อการทำงานของร่างกายลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันด้วย เก้า ขาดการดูแลสุขอนามัย การไม่รักษาความสะอาดทั้งกับตัวเองและสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย อาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคและทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายด้อยประสิทธิภาพลงเรื่อยๆ สิบ แอลกอฮอล์ นอกจากจะทำให้มึนเมาลดสติสัมปชัญญะของนักดื่มแล้ว พี่ปลาบอกเลยว่าแอลกอฮอล์มีส่วนทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ลดลง แล้วก็ให้โทษต่อร่างกายมากๆหลายด้าน เช่นระบบประสาทแล้วก็ตับ อุ้ยพี่ปลาแล้วภูมิคุ้มกันต่ำอ่ะเราจะดูแลอย่างไรดี แน่นอนมีคำตอบมาฟังกันเลย เมื่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราต่ำวิธีการดูแลของเราก็คือ หนึ่ง สำคัญจริงๆเลย พักผ่อนให้เพียงพอนี่สำคัญมากๆ การพักผ่อนเพียงพอนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ พยายามนอนหลับอย่างน้อยวันละห้าชั่วโมงขึ้นไป เพื่อให้ระบบต่างๆของร่างกายฟื้นฟู ซ่อมแซมตัวเองได้ และกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ข้อที่สอง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ สารอาหารทั้งห้าหมู่ มีส่วนช่วยบำรุงระบบภูมิคุ้มกันเราได้ ดังนั้นในแต่ละวันก็ควรกินอาหารที่มีประโยชน์ มีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ในปริมาณที่เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกาย สาม หลีกเลี่ยงความเครียด แม้ว่าความเครียดจะควบคุมยาก แต่ถ้าทำได้ยากก็อยากให้หลีกเลี่ยงสภาวะที่ทำให้รู้สึกเครียดกดดัน หรือส่งผลให้เกิดอารมณ์ด้านลบ และพยายามหาสิ่งที่ทำให้รู้สึกคึกคักร่าเริงเข้าไว้ ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานและก็ไขมันสูง อ่า หลีกเลี่ยงอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนอย่างที่บอกเลยว่าน้ำตาลมีส่วนต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ส่วนไขมันที่มากเกินไปก็อาจทำให้อ้วนได้ เสี่ยงกับหลายโรค ดังนั้นถ้าเบาหวาน อาหารมันๆได้ก็เรียกว่างดเลยจะดีกว่า ข้อที่ห้า ควบคุมน้ำหนักตัว น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น พี่ปลาบอกเลยว่าทำให้เกิดอันตราย เพราะน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทุกๆกิโลกรัม อาจนำพาไปเรื่องความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆตามมาได้ ดังนั้น พยายามควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้เกินมาตรฐานเพื่อรักษารูปร่างและสุขภาพของเราให้ดีอยู่เสมอ ข้อที่หก ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยควรออกกำลังกายสัปดาห์ละเรียกว่า สาม วัน และควรสลับการออกกำลังกายทั้งแบบคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่ง ข้อที่เจ็ด งดสูบบุหรี่ หากงดได้จะดีต่อสุขภาพมากๆ แต่ถ้ายังเลิกไม่ได้ ลองค่อยๆลดปริมาณดูก่อน พี่ปลาบอกเลยว่ามันสำคัญจริงๆ ข้อที่แปด ดูแลสุขภาพอนามัยของร่างกายให้ดี โดยเฉพาะการล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายที่สุดทางมือ และนอกจากนี้มันดูแลความสะอาดที่พักอาศัยอยู่เสมอ เก้า หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีโทษมากกว่าประโยชน์ ดังนั้นอยากมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงมีสุขภาพดีก็เลิกซะ เลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย ข้อสิบ อ่า เวลานี้เรากินอาหารต้องปลอดภัย โดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันที่มีการเรียกว่าแพร่ระบาดของโรคอยู่ เราจะต้องระมัดระวังอาหารการกินต้องสะอาดและปลอดภัย อันนี้สำคัญมากๆเลย อย่าลืมกินร้อน กินอาหารปรุงสุกสดใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงเชื้อโรคและอันตรายที่แฝงมากับอาหารด้วย พี่ปลาบอกเลยว่า นอกจากการดูแลตัวเองให้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแล้ว เรายังต้องกระตุ้นการทำงานระบบภูมิคุ้มกันโดย หนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ให้ไปตากแดดบ้าง เพื่อเพิ่มวิตามินดีให้กับร่างกาย แสงแดดไม่ได้เป็นตัวที่โอ้โหเรียกว่าร้ายเสมอไป แต่ถ้าเราตากแดดอย่างเหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินดี ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี สอง การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งมีส่วนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราในผักผลไม้จะเป็นสิ่งที่ดีมาก สาม เสริมวิตามินซีอย่างจริงจัง อ่า หากไปตรวจเลือดแล้วพบว่าขาดวิตามินซี วิตามินซีไม่เพียงพอเราก็ต้องรับประทานวิตามินซีเสริม สี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้ถ้าใครมีปัญหาอะไรสอบถามได้และอย่าลืมกลับมาดูแลตัวเอง เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา และที่สำคัญอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ซึ่งทำเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อ YouTube ถ้าใครมีข้อสงสัยใดๆถามได้ เรามาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ